เรื่องพญาสุนัขจิ้งจอกผู้หลงอำนาจ ในอดีตกาล ณ กรุงพาราณสี มีพระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชย์อย่างยุติธรรม พระโพธิสัตว์ในครั้งนั้นเป็นปุโรหิตผู้เปี่ยมปัญญา รอบรู้ทั้งไตรเพทและศาสตร์ทั้งปวง โดยเฉพาะปฐวีวิชัยมนต์ มนต์วิเศษที่ควบคุมจิตใจได้ วันหนึ่ง พระโพธิสัตว์เสด็จขึ้นเนินเขา ตั้งใจสาธยายมนต์บนแผ่นหิน เพราะรู้ดีว่ามนต์นี้จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อผู้เรียนมีจิตแน่วแน่ไม่วอกแวก แต่ในโพรงไม้ข้างเนิน มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งแอบซ่อนตัวอยู่เงียบๆ มันแอบฟังมนต์และจดจำไว้ได้หมด พอพระโพธิสัตว์จากไป เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็โผล่ออกมา แล้วร้องว่า
ท่านพราหมณ์ ข้าน้อยเรียนมนต์นี้ได้เร็วกว่าท่านเสียอีก
แล้วมันก็หัวเราะและวิ่งหนีเข้าป่าไป พระโพธิสัตว์รู้ทันทีว่า มนต์อันศักดิ์สิทธิ์กำลังตกอยู่ในมือคนพาล เขารีบติดตามแต่ไม่ทัน เจ้าสุนัขจิ้งจอกใช้มนต์สะกดใจสัตว์ทั้งหลาย เริ่มจากนางสุนัขจิ้งจอกคู่ใจ แล้วก็ขยายอำนาจไปเรื่อยๆ ช้าง ม้า สิงโต เสือ กวาง หมูป่า สัตว์ทั้งป่าต่างยอมสยบต่อมัน มันนั่งบนหลังราชสีห์ซึ่งยืนอยู่บนหลังช้างอีกสองเชือก กองทัพของมันยาวไกลถึงสิบสองโยชน์ ผู้คนเริ่มเรียกมันว่าพญาสุนัขจิ้งจอกสัพพทาถะ ผู้ยิ่งใหญ่เหนือสรรพสัตว์ แต่เมื่อมีอำนาจมากขึ้น มันก็ยิ่งหลงตนและลุ่มหลงในอำนาจ วันหนึ่ง มันนำกองทัพสัตว์มาถึงชายเมืองพาราณสี แล้วส่งสารถึงพระราชาว่า
จงยกบัลลังก์ให้ข้า หากไม่ยอมจงเตรียมตัวรบ
ชาวเมืองต่างหวาดกลัว พระเจ้าพรหมทัตเองก็วิตก แต่พระโพธิสัตว์ก้าวขึ้นมา พร้อมเอ่ยว่า
ขอพระองค์อย่าได้กังวล การรบครั้งนี้หม่อมฉันจักจัดการเอง
พระโพธิสัตว์ขึ้นไปบนป้อมเมือง แล้วตะโกนไปยังพญาสุนัขจิ้งจอกว่า
เจ้าจะเอาเมืองนี้อย่างไร
สัพพทาถะตอบกลับอย่างอวดดี
ข้าจะให้ราชสีห์แผดเสียงกึกก้อง จนชาวเมืองหวาดกลัวสิ้นใจ แล้วเมืองก็จะเป็นของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า
พระโพธิสัตว์จึงให้ชาวเมืองทุกคนใช้แป้งถั่วราชมาศอุดหู แม้แต่แมวก็ไม่เว้น แล้วจึงตะโกนไปว่า
ถ้าเจ้าคิดว่าคุมราชสีห์ได้จริง จงให้มันแผดเสียงสิ
พญาสุนัขจิ้งจอกส่งสัญญาณ ราชสีห์จึงอ้าปากแผดเสียงสนั่นหวั่นไหว เสียงนั้นดังสนั่นป่าสถานฟ้า แต่ช้างที่แบกอยู่ตกใจกลัว พวกมันสะบัดตัวรุนแรง พญาสุนัขจิ้งจอกตกลงมา ถูกราชสีห์เหยียบสิ้นชีพทันที สัตว์ทั้งหลายต่างแตกตื่น ช้างแทงกันเอง เสือล้มทับกวาง กองทัพสัตว์พังพินาศในพริบตา เหลือเพียงราชสีห์ที่หนีเข้าป่าหายไปในความเงียบ พระโพธิสัตว์สั่งให้เปิดประตูเมือง แล้วกล่าวแก่ชาวเมืองว่า
จงมาเก็บเนื้อสัตว์ไว้เป็นเสบียงเถิด
และนับแต่นั้นมา สัตว์ทั้งปวงต่างรู้ว่า อำนาจที่ได้มาด้วยเล่ห์กล ย่อมไม่จีรัง และอาจเป็นภัยต่อตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้หลงในอำนาจและใช้มันโดยไม่รู้ผิดชอบ สุดท้ายย่อมพบจุดจบด้วยตัวของตนเอง